นี่ก็จะเป็นจุดชมวิว5ตาด แห่งหนองหลวงนะ ทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นตาดตะหนอม ชั้น1ชั้น2นะ ส่วนตรงนู้นนะไกลๆนั่นก็จะเป็น ซูมเข้าไปดู เส้นยาวนี่คือตาดเสือ เดี๋ยวจะมีปลายๆของตาดขมึดนะ ซ้ายมือ มาทางขวามือของตาดเสือตาดขมึด นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตาดสนาดตาดสนาดนี่คือ ขวามือ ตาดผาใหญ่ ซ้ายมือ อันนี้จุดชมวิวตรงนี้ก็คือจุด ที่จะเดินลงตาดสักการะนะ ขึ้นมาข้างบนหน่อยก็ เห็นมากขึ้นนะ อันนี้ตาดตะหนอมนะ ตรงนี้คือชั้นที่1ตาดตะหนอมชั้นที่1อันนี้ไม่ได้ไปอันนี้ ทางเดินอาจจะ ยากสักหน่อย มีโอกาส แล้วก็ชั้นที่2อ่ะเดินลงไปละ ถัดไปตรงนู้นไกลๆมีน้ำตก2สาย ขยับหน่อย เห็นเยอะๆ อันนั้นคือ เส้น ตาดเสือนะตาดเสือคือเส้นที่ยาวๆที่เห็นยาวๆเนี่ย ตาดขมึดซ้ายมือแต่เห็นตรงปลายๆนิดหน่อย ก็จะเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวเดินจากด่านใหญ่ลงมาชมน้ำตกนะ ฝั่งขวามือของตาดเสือตาดขมึด ตืดไล่มา ตรงนี้ก็คือ ตาดสนาดซ้ายมือนะตัวซ้ายมือขวามือตาดผาใหญ่นะ ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะสวยนะ ก็เดินจากด่านใหญ่นะตรงที่เราแคมป์กันนั่นแหละเดินลงมา ตาดสนาด โอเค ตอนนี้คือผมอยู่ตรงบริเวณหัวน้ำตกสักการะ นี่ก็คือตาดถนอม ฝั่งตรงข้ามเขานั่นก็จะเห็น ตาดสนาดกับตาดผาใหญ่นะ โฟกัสไม่ได้ ตาดสนาดนั่นขวามือ ผาใหญ่ ซ้ายมือ โอเคที่เห็นอยู่นี้จะเห็นอยู่3น้ำตก4น้ำตกเลย ใกล้ๆนี่ตาดตะหนอมนะ ไกลๆฝั่งซ้ายมือนั่น ตาดเสือ ตาดเสือ อยู่ในหุบทางด้านซ้ายมือจะเป็น ตาดขมึดนะตาดเสือตาดขมึด ตาดเสือที่เวลาเราเที่ยวด่านใหญ่แล้วเราเดินลงมา ฝั่ง ขวามือ ก็จะเห็น ตาดสนาดนะตาดสนาดนี่ก็คือ น้ำตกฝั่งขวามือ ตาดผาใหญ่นี่ก็อยู่ซ้ายมือนะ เห็นสี่น้ำตกเลย